ระบบ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกมองทุกบอล ทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ ครับเมื่อนี้อนันต์ทั่วกับผ้าพ่อแม่เอ๋ยน้องผู้อยากได้งัวนะครับเนาะ อยากได้งัวไปเลี้ยง หาใส่บ้านพ่อซอกเบิ้นะครับ เมื่อนี้อนันต์ทั่วพามาเบิงอยู่ที่ณัฐนพินฟาร์มนะครับเนาะนี่ครับ ณัฐนพินฟาร์มนี่ก็พิกัดเพิ่นก็อยู่บ้านน้องไอ้กระต่ายโนนสวัสดิ์ตำบลสัมปะตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ครับอยู่ตรงข้ามกันกับตลาดนัดโคกระบือน้องกรุงกระต่ายนะครับเนาะอยู่หลังตลาดนัดมานี่ประมาณจัก400-500 เมตรนี่ครับนี่ เอาครับเมื่อนี้พี่น้องสิได้พบพ่อกับช่างกิจนะครับเนาะ เพิ่นสิเป็นคนขายนะครับเนาะ ราคาสิเป็นจังใด มีตัวมักตัวหักบ่ พี่น้องเบอร์ช่างกิจผมขึ้นไปให้แล้วนะพี่น้องเนาะ อ่ะไปพบไปพอกับช่างกิจแล้วนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับช่างกิจครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้เพิ่นมีงัว แดงจึงครึ่งเว้ย
ลูกค้าเพิ่นสั่ง ข่อยว่ามันแพงอยากซื้อหยังเอามาให้ข่อยเบิ้งแหน่ข่อยแล้วเอามาให้เบิ้งครับ
จักบาทแล้วครับตัวนี้
75,000
75,000
ม่าน8 เดือน
ท้อง8 เดือน
มีใบมีหลอดครบครับ
ท้องทับยังไว้
จำไม่ได้เดี๋ยวข่อยให้เบิ้งตอนโทรมาก็ได้นะครับ
โอ้ขันอยากได้โทรมา
แล้วก็ให้หมอมาตรวจอีกครั้งแล้วตรงกับใบ
โอ
ตรง้กันครับ
ตัวนี้มีหมอมาตรวจแล้ว
ตรวจด้วยแล้วก็มีใบว่าตรวจว่ามันตรงกันไหมครับเพราะว่า มันแพงเราต้องเอาคุณภาพให้มันดีที่สุดผมต้องเช็คผมถึงจะเอามาผมให้หมอมาไปตรวจมาเรียบร้อยว่าตรงกับใบไหมเช็คกับใบ
ต้องเช็ค เหลียวยิบเลย
ตรงกันมันถึงจะเอามาให้อย่างเงี้ยมันแพงก็ต้องเช็คให้ลูกค้าให้ดีที่สุด
ครับ
แต่จริงๆเป็นผมผมไม่ซื้อหรอกมันแพง <laughs> แต่เขาสั่งผมก็เอามาให้เขา
ขอบตาดำครับหน้าขามีดำเล็กน้อย
เป็นโบ๊ทครับโบ๊ทแม่โบ๊ท เป็นแม่โบ๊ทครับ
บริสูงหลายเป็นได
เกือบ105แล้วครับ148ครับ
โอ้หลังเปียเอเลียนได้พี่น้องหลังเปียเอเลียนเลย
ท้องหมูครับท้องหมู
ว่าลูกใดในท้องนี่
ลูกที่3ขาท้องครับ
ลูกที่3ค่าท้อง พี่น้องลูกที่3ค่าท้องเอ้า ถ้าอยากได้กระทักมากครับนี่ท้องแล้ว8 เดือน เพิ่นมีวิดีโอการตรวจท้องให้เรียบร้อย ใบเบอร์หลอดมี
เช็คว่ามันตรงกับใบไหมนะเช็คดูลูกตรงครับตรงทุกอย่างตรงครับ
แค่อยากความตรงเช็คเราตรงเนาะ
ตรงครับตรง
ประเภทสีแดงเชียงครึ่งพี่น้อง
อันนี้ก็
งัวดูกน้อยครับงัวไอ้บามันหูกินครับดูกน้อย
ดู
เลิกหลังอู้หลังเปียเลียได้พี่น้อง70,000เท่าไหร่ก่อน
75,000ครับ
75,000พี่น้อง75,000เด้อครับนี่ ทักมากครับผู้ใดมักสีนี้ทรงนี้ครับผมย่อยทองสร้างครับ ทองสร้างอ่างดี หีงามล่ะผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ
ครับหีดำเด้
นี่ครับ ปิดเลยครับนี่
<laughs> ที่หีดำเด้ <laughs> เขาว่างัวเนี่ยเป็นหีดำหีดีเหมือนกัน
นี่ แมนเขาเจ้าผู้เฒ่าก็วางซั่นล่ะว่าน้ำเพิ่นเนาะ
<laughs> ครับผม
อ่ะครับสูงกับประมาณ100
เดี๋ยววันนี้
ไทยว่าสูงไหม150เนาะ
ประชาสัมพันธ์หน่อยวันนี้
ประชาสัมพันธ์หรือยัง
ครับวันนี้คือช่างคือรองแกไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่เนาะคือแกเป็นโรค
บ่ต้องบอกเพิ่นก็ได้
บอดด้วย
ว่าแต่บ่สบายพอ
ครับแกเลยผมก็เลยยุติคอกลูกก่อน
โอ้คอกลูกหยุดไว้
ยุติก่อน
มาขายอยู่คอกแม่
ครับผมครับ ก็เลยยกวัวทั้งหมดมาไว้ที่คอกแม่ก่อนเนาะครับเนาะก็คือตอนนี้ก็เป็นในฐานะในรัฐพินฟาร์มครับผมครับก็คือตอนนี้ผมดูแลอยู่นี่ทั้งหมดคือตรงนี้จุดเดียวไม่ไปที่อื่นแล้วเอาแค่จุดนี้ก่อนครับผมครับ
อ๋อ
ก็
ก็รอให้เพิ่นหายดีก่อน
ให้แกพักผ่อน
ให้แกพักผ่อนหายดีแล้วค่อยสิมาใหม่
ครับให้ลองครับผมครับ ครับผมครับ
อ่ะครับ
อันนี้ก็ต่อไปนี้ก็มาหาช่างกิจก็ให้มาหาที่คอกแม่เลยนะครับ
มา
คอกแม่เลย
หาอยู่ณัฐพินฟาร์มเลย
ครับผมครับ
คอกพุ่นว่างเปล่าเนาะ
ครับผมว่างเปล่าครับ
ครับบัดสิพายางขึ้นไปเบิ่งคอกงัวอยู่นี่นะครับเป็นงัวไทยๆเฮานี่ล่ะ นี่ครับเขามาเบิ่งนี่นะครับเอาสไตล์ของช่างกิจนะครับนี่
นี่ครับ นี่ครับสไตล์ช่างกิจเลย
อันย่างอยู่นี่จักบาทนี่
ไหม
ถึกหน่อยสิ
ตัวนี้ 19,000
19,000โอ้นี่เด้นี่แม่นี่เด้
แม่นี่แยกลูก ขายลูกไปเมื่อวานนี้
โอ้ นมขัดนมขัด
ผมขายลูกไปเมื่อวานหลายตัวนะเหลือแต่แม่แบบนี้แหละเนี่ยนมคัดเนี่ยผมขายไปหลายตัวเมื่อวานลูกมันเขามาเหมาไปเข้าฟาร์ม
โอ้ เมื่อวาน โอ้
ครับผม
เหลือแต่แม่
ครับผม เอา 24,000
24,000
ต่อรองได้ครับผมครับ
อ้าว หมูพุ่นเดี๋ยวพุ่นหมูอยู่ทางพี่เด้อพี่งัวมันตัวอันนี้ตัวแม่ตัวนี้
แม่ ตัวแม่
แม่ซ้ำนี่เท่าไหร่ราคาเนาะ
เมื่อกี้ว่ามันเก่ามันบ่แม่นได้นี่ไอ้
ตัวแม่
มันมาด้วยกันหมดเนี่ยตัวแม่คอยว่าตัวผู้
ว่าแม่นตัวผู้
คอยจำไม่ได้ไล่ละ 21,000 เนี่ยก็ 21,000 ครับ
โอ้ 21,000
นี่ 21,000 ครับ
นั่นก็ 21,000
เงาเลยครับตัวนี้มีบือมีเรื่องให้เห็นนะครับเด้อ
มันนี่ยาวมีวิเรื่องเห็น
อันนั้นสีแดงจิ้มดำอยู่ดอก
สูงเขา130เนาะหมดสุดโตนี่
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็21,000
อันนี้หางดอกอันนี้
บ่ตัวนี้ไหม
มือ ตัวผู้
แล้วตัวผู้
เอา 21,000 แล้ว
21,000ที่กัน ไล่ไปซื้อตัวนี้น้อยจังสันเดือนนั่น
13,000
13,000
ครับ
บัดนี้แม่นี่ใหญ่เติบจักบาทแม่นี่
นี่ 28,000
28,000โอ้เขางามแต่เขาสีไปทางหน้าช่วงลวงเลย28,000เอาแม่กินนี่อยู่เด้
เนี่ยขายลูกเมื่อวานเนี่ยขายลูกไปกับเจ้านั้นแหละ
โอ้แม่นี่ก็ขายลูกไปแล้ว
ครับผมครับ
เหลือแต่แม่จักบาทเหลือแต่แม่มัน
เอา 23,000
23,000สูงอยู่130กว่าๆน้อยๆ
ครับผม30กว่า
บัดนี้เบิ่งแม่นี่
แม่ลูก27
27
27,000
27,000
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเป็นนี่27,000หน้าด่าง
ครับ
หางบ่ดอกตัวนี้นอนอยู่นี่เป็นยังนี่
เอาไว้ก่อนเขาจองแล้วครับ
โอ้จองแล้ว เอาพี่น้องสิพาเบิ่งงัวส่งสำใดราคาสำใดเนาะมันหลายโตครับ
ครับ
มันสิเบิ่งบ่ทั่ว
อันนี้ตรวจท้องด้วยหมอม้า
ตัวนี้ตัวทองละมัน
เข้า6 เดือน
ของ6 เดือน
ครับ
ราคา
เอา 29,000
29,000โอ้งัวแม่ม่าน29,000พี่น้องสีแดงๆเหลืองๆ
ครับผม ครับ
เหยียบสีแดงมาละ
สีข้าวเปลือก
บัดนี้เพิ่นนี่นอนอยู่บัดเนี่ย อันนี้ม่านบ่นี่
นอกแยกลูกกันแยกขายเมื่อวานนี่ครับ
แยกลูกไปเมื่อวานเท่าไหร่ครับราคามัน
ครับ 22,000
แม่นี่ 22,000นวลลูกแรก
ลูกแรก ลูกแรกครับ ครับ
อันนี้แม่นแม่ลูกบ่นี่
แม่นครับ
เท่าไหร่แม่ลูกนี่
บ่แม่นลูกมันวะ
บ่แม่น
เดี๋ยวลูกมันตัวไหนดูดก็คือลูกมันแหละแต่ว่าข่อยว่าแยกเลยเพราะเดี๋ยวก็ต้องแยกอยู่แล้วครับ
โอ้แยกเอา ตาแม่มันเดี๋ยว
22,000
อันยาน้ำกลนเท่าไหร่ยาน้ำกลนนั่น
เอา12,000
12,000
ครับผมครับนี่ตัวนี้มันเนี่ย
โอ้หลายหลายครับนี่หลาย เบิ่งเร็วๆได้อพี่น้องมื้อนี้บ่รายละเอียดบ่ลงครับ
อันนี้ก็ขายลูกไปเมื่อวานน้ำกัน
เท่าไหร่ราคา
22,000เอาอย่างนี้ไอ้ถ้าซื้อ4ตัวขึ้นไปผมให้ตัว21หมดเลย
22,000 โอ
เนี่ยมาคัดเอาตัวไหนใหญ่เอาไปเลย
้ สี่ตัวซ้ำนี่มันเถอะราคา 22,000
เอา4 ตัวขึ้นไป ถ้าซื้อ4ตัวขึ้นไปผมให้21,000หมดเลย
โอ้
คือมาคัดเอาตัวสวยๆไปเลย
สี่ตัว เอาสี่ตัวขึ้นไป
ครับ
ให้ตัวละ 21,000
ใช่แต่ขอให้เป็น4 ตัวขึ้นไปแต่ถ้าเอาตัวเดียวมันต้องเป็น22,000 23,000ไปเพราะว่าเรามาคัดเอาตัวใหญ่ๆสุดนี้นะครับผมครับก็คือเฉลี่ยขายไปเลยคือเหมาคอกมา
สี่ตัวขึ้น โอ้อ่ะ ครับครับ มื้อนี้จังหมูคอลอเคลียอยู่นี่นอนอยู่นี่
ที่นี่ก็
ตัวถึกเลยนี่ เท่าไรจำซ้ำนี่เท่าไรซ้ำนี่
เอา12,000
โอ้เอาไปรีบไปขุนเนาะซ้ำนี่เนาะ
ครับผมครับ
ไปขุนใหญ่ไว้เด้กำไรงามเด้นี่
12,000
ตัวขาวๆเนี่ย
ครับ
ตัวแม่ตัวผู้ตัวนี้
ตัวผู้
โอ้ตัวนี้ก็12,000คือกัน
ครับผม
เอาใส่นี่หลายได้พี่น้องใส่12,000หลายนี่ครับนี่ ผู้มักง้อผัวไปขุนไปเลี้ยงเนาะนี่ครับอยู่นี่ครับ ณัฐนพินฟาร์มครับโดยช่างกิจครับ ใส่อีกหมู
ได้เมื่อดิบ่อึดหมู
นี่หมู ตัวนี้เขาว่าไปนี่
ฮะ
ตัวเถิกตัวนี้
ตัวเถก35,000ผมเอาไว้ทำพ่อพันธ
โอ้ตัวนี้บ่ขายดอก
ุ์ผมเอาไว้เขาให้35,000ขอขาย
ขันในสามนาเขาสิขายเนาะนี่
ครับ ผมเอาไว้แทนไอ้ดูเดือด
บัดนี้แม่ลูกนี่ได้บัดเนี่ย
ฮะ
แม่ลูกใหญ่ๆสูงๆโอ้ขายไปแล้วอ๋อครับบัดนี้เบิ้ง
ไม่เอาอันนี้ขายไปสุรินทร์
ไรเบิ้งไรตัวพันขาย
เอาบางนี้เอา23,000ก็พอตัวนี้เอา
ตัวไหน
เนี่ย
ตัวนี้ 23,000บ่
ลงไปตัว เอาหำเฮ้ยจับหำมันด้วยเฮ้ยจับหำเว้ย
บ่ลูกดอก
โอ้ ลุก
บ่ลูก โอ้ลูกแล้วโอ้มันมานอนตากแดดครับช่วงเช้าๆนี่ครับเนี่ย23,000โอ้ตัวนี้หนาไป
สูง 130กว่าครับสูง 130ครับ
หนา งัวเถิกหลายเด้อพี่น้องณัฐนพินฟาร์มครับงัวเถิกหลาย
คุณตัว
งัวแม่ที่แยกลูกไปแล้วก็หลาย พี่น้องหาใส่นี่ครับไปเลี้ยงไปขุนหากำไร อันไม่นี่หนาแดงแดนนี่เด้
เขา ขาหลังเขาอ่อนหน่อยนึงครับเขาเดินไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
จ้ะ โอ้ขาอ่อน
ครับ35,000
35,000โอ้ลูกขึ้นได้บ่น้อมเนาะโอ้ย
ได้แต่เขาอิ่ม
โอ้โอ้เหยียบสิบ่ได้โอ้ไม่นี่สูงว่ะ
ให้ ครับ
สูง104กว่าผมเด้เนาะ
ครับ
โอ้นี่บ่ขาซ้ายนี่บ่
ไม่ครับก็เดินได้ปกติดีเลยครับแต่ต้องสังเกตถึงจะเห็นว่ามัน
อ๋อ โอ้ขาอ่อนๆจักหน่อย
ชับเดินไม่สวยนะแบบขาแบบมันเดินไม่แข็งนั่นนะครับ
เป็นนี่ต้องฉีดยาบำรุงเด่นเนาะโอ้ก็ย่างได้อยู่ดอกเว้ย
ครับ มันก็ปกติมันก็ปกติแต่เพียงว่าสังเกตถึงจะเห็น
โอ้ทรงนี้เป็นทรงนี้
ก็บอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะช่างกิจก็บอกตำหนิเอาไว้เลยครับ
มันเป็นทรงนี้
มันไม่ต้องพูดกันเยอะ
วันนี้แม่เรื่องเหลืองนี่งามเติบด้วยนี่
อันนี้เมื่อวานโดน เขาเอามาทับบักดูเดือดโดนไป2 จึกเมื่อวานนี้
เมื่อวานบักดูเดือดทับแล้วโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
2 จึก แต่เขาก็เลยบอกว่าเอาบักลาขายได้ขายเลยเด้อ โอ้มันเกี่ยวยาบ่ไหวน้ำครับ เพิ่นจะเอา 34,000 งัวชาวบ้านงัวอยู่บ้านนี่แหละ
ตัวนี้ โอ้อยู่บ้านนี่มาฝากขาย
ครับ
34,000 ทับไปแล้ว
เอามาทับแต่ว่ายังไม่เอาไป
ให้บักดูเดือดทับไปแล้ว
ครับ
ทับแล้วบอกไปขึ้นบ้านเลย
เอามาเมื่อวานนี่ครับเอามาเมื่อวานเช้า
แม่นี่เด้งัวทองขึ้นจังได
งัวมันครับ
แม่นี่แม่ม่านโอ้ทองไงอยู่ตัวนี้พุ่นเนาะ
ครับ แต่ว่าขายับนี่ขานี่ยับแค่นั้นแหละ
เอา ขาขวาขาขวา
ใช่แค่นั้น
เหยียบสีทกเนาะมันจับไปซื้อ
ครับ ครับผมยับ
เท่าไรแม่นี่เท่าไร
เอา27,000เพราะอะไร
แม่นี่27,000ครับสูงอยู่ 103แม่นี่นะ
โอ้เนื้อหนังหนานะพี่นะ เนื้อหนังหนาดี
แม่แดงๆงามๆเดี๋ยวนี้
แม่นี่หางไม่มีจักหน่อยนี่
โอ้หางดอกหางดอก
บ่ดอก
บ่ดอกหางขาว
หางบนขาวหางด่างเขาเรียกหางด่าง
ติด ดำติดดำติดดำ
บดด้วยเนี่ย
โบดอยู่ตัวนี้เนาะ
ครับบดอ่างดี จิ้มดีโคนหางไงโคนหางนี่มักไงเลย
โอ้
ครับ ขันบ่นั่นราคาไป3กว่าได้เนี่ยแต่อันนี้เอา28 ครับผม
28 โอ้โห28ปักสูง130ตัวนี้ อัน28ครับแม่นี่ หางมันขาวลำคาเลยตกแม่นี่แดงงามๆเท่าไรนี่
น้องอันนี้น้องกสิกรไทย
โอ้งามแดงมีแม่นี่ไก่แดงนะครับนี่
ขายแล้วล่ะ
ขายแล้วบ่เบิ่งบ่ถามเนาะ
ครับ
มีเหมือนอยู่ในคอก ตัวนั้นว่าแล้วบ่แม่นติ
อ๋อ
ท่านว่าไป
ยังครับ
เท่าไหร่ราคาครับ
21,000
21,000โอ้21,000เด้อครับนี่
ครับงัวสวยด้วยครับ
หมูอีดำๆว่าไปอีดำๆอยู่ของ
ยัง
อย่างมา
โอ้ยดำงวดนี้เอา15,000เพราะอะไรมันอ้วนแล้วตอนนั้นจำได้ป่ะเจ้าจำไม่ได้ป่ะ
โอ้อันขาอันหัวซี่เห็นบ่
นี่เนี่ยเอา15,000เพราะ
เขาซี่บ่ เดี๋ยวนี้อยู่15,000
เอาได้กำไรมาหลายตัวเลยแหละเอาตัวนี้มันขายเอาขาดทุนให้ลูกค้าเนี่ย
มันทองอยู่บ่นี่เฮ็ดจังได
บ่โง่
เป็นรุ่นเอา
บ่ข่อยว่าบ่ทองดอกมันยังขึ้นอยู่
เอามันยังขึ้นอยู่อยากอยู่ขึ้นอยู่เถอะ
แต่ว่ามันเริ่มอ้วนแล้ว
เป็นรุ่นเอาเนาะ
บ่กี่มืออ้วนเนี่ย
เอา บ่รุ่นก็ไปเนื้อละ15,000ได้อยู่ดอก
เอา 15,000เอา
หมูนี่เด้นี่
21,000
ตัวเนี้ย
21,000
ตัวนี้
21,000
21,000
ครับ 18,000
อีขาวๆนี่18,000
บักดูเดือดจ้วงไปเนี่ย3 เดือนแล้ว
เพิ่นเนี่ย
แต่ว่ายังบ่ฮู้ทองบ่ทองอะทองมันเป้งแล้วบักดูเดือดจ้วงเข้าไปล่มฮะ
นี่เด้ นี่เด้
21,000
21,000
ครับผม
โอ้หลายครับหลาย มียิ้ม
11,000
สองตัวนี่บ่
ตัว11,000 12,000
เดี๋ยว12,000ตัวนี้หมื่นไทยนี่ตัวแดงนี่
มันแม่นบ่ โอ้ตัวนี้แม่อีนี่
โอ้ตัวนี้แม่ลูก
ครับ
ขายอยู่
ก็ขายแม่ลูกดีกว่า
เอาขายแม่ลูกเลย
เอา28,000
28,000
โอเค
ตัวนี้เด้อครับกับนั่น 28,000แม่ขาวๆมานี่นี่ต่อมานี่
แม่ลูก ครับผม ลูกตัวแม่เด้ลูกตัวแม่เด้
ลูกตัวแม่ตัวนี้แม่
ครับ
แม่ขาวๆนี่ เบิ่งบอกเด้อเป็นจักตัวใดเป็นตัวใดบ่นี่
21,000
ตัวนี้21,000
อันนี้ขายแล้วไป 14,000
ขายแล้ว 14,000
นี่ตัวยังนี่
สองตัวนี่เด้
อันนี้ 12,000
ตัว 12,000
จับหำเนี่ยหำโอ้เอา
ตัวนี้
13,000 เนี่ย
13,000
อันนี้ 12,000 เนี่ยที่ว่ากันไว้
ตัว 12,000ตัวหุ้ยนี่ดำๆนี่
เอา
หมื่นเท่าไหร่
19,000
19,000 ไม่ 19,000
ไงเด้ เขาบ่เว้าหลายซื้อ
แม่น
อันนี้เขาเว้ากันแล้วอีเบสจำเขามันได้
ตัวนี้
เขาเว้ากันแล้ว
พอแล้ว
ที่ว่าเอาถ้าเอาสี่ตัวขึ้นไปจะเอาตัวละ21นะ
โอ้ พอแล้ว
อันนี้ก็คือกัน
ตัวนี้พอแล้ว
คันเอาสี่ตัวขึ้นไปก็ตัวละ21
21,000 21,000
ครับผม
วันนี้
อันนี้ยังไม่ได้เว้าเลย
ซุ่มนี่ มันเว้า
นั่นยังอยู่
นี่เด้
ฮะ
นี่บอกไป
ยัง
ว่าไปนี่เท่าไหร่นี่
17,000
17,000แม่ยาวๆนี่เด้
เอาเขาว่ากัน
ว่าแล้วติ
ชาวบ้านฝากกันดิ
โอ้เด้ จำบ่ได้
นี่แม่ลูก
แม่ลูก
33,000
33,000ลูก
คันที่แยกก็เอา
กัด
14,000 14,000ก็ไปเขาไล่ด้วยกันที่ว่าสี่ตัวมือ 21,000เขาไล่ด้วยกันเลยก็ได้ครับผมเอาเขาไล่ด้วยกันเลย
ให้ ตัวนี้ไปสี่ตัวให้21,000เนาะ
ครับผมครับ
ตัวนี้14,000ลูกเพิ่น
ครับ
โอ้หลายครับหลาย ว่าบ่หมดดอก
ที่แม่ห่างๆอยู่บีบ่แม่นว่ามันมีลูกสุดตัวเด้ครับข่อยเหมามานี่มีลูกสุดตัวแต่ว่าข่อยเอาลูกขายไปแล้วครับเหลือแต่แม่เนี่ยก็นมเต็งนมหยังหมดได้สุดตัวแต่ตัวนี้ผมบอกว่าพิเศษให้เลย
แยกขาย เท่าไหร่
เขาให้ลูกหนังหนา เนี่ยงัวลักษณะนี้เขาจะให้หนังหนาหนังย่นเลยงัวตัวนี้เนี่ยนมเต่ง
งัว
น้ำนมดีงัวตัวนี้น้ำนมดีลูก
อ่างมันดีอ่างมันดี
ใช่ใช่ครับงัวตัวนี้ น้ำนมดี
เท่าไหร่บัดนี้ราคา
ผมเอาเลยนะไม่ต้องมาต่อกันหรอกตัวนี้เอาแบบราคาแบบเซเว่นไปเลย
เอาเลย
ไม่ต้องต่อรองเอา 22,000 พอ
22,000
ครับผมงัวตัวนี้ให้ลูกดีแน่นอนครับ
อาศัยว่าลูกมันดีติ
ใช่ครับหนังหนา
มันส่งลูกดี
โบทนะครับพี่
โอ้อ่างดีตัวนี้ไหม
โบทนะครับนี่ ครับโบทไทย
อีหัวหลุนนั่นขายแล้วติ
ยังครับ
เท่าไหร่อีหัวหลุนนี่
มันรอบครับบักดูเดือดดึกไปแล้ว2 อาทิตย์แล้ว
โอ้รอบ
ครับผมครับแต่จะขายเนื้อขายเอา36ขายเนื้อเลย
36
ขายเนื้อ
เงาหลาดเนาะ
ครับผมครับไม่รับประกันนะ
หางดอก หางขาว
มันเป็นกัดครับ
บ่รับประกัน เป็นกัด
มันเป็นชาลูเล่ข้างหลังข้างหน้าเป็นกัดเลยมันหางขาวปกติของมันครับ
เมื่อเราตัวปะนี่
แม่ลูก
อันนี้แม่ลูกลูกบ่ขายบ่
ขายแยกเลยขายเลยมันเป็นนุ่มแล้ว
นี่ลูกมันน่ะ
ใช่
นั่นที่แม่มันน่ะ
ใช่
โอ้แม่มันผสมลูกเขาเถอะ ลูกคือผสมแม่เขาเถอะลูกใหญ่กว่าแม่น่ะเอาแม่ลูกมันไทยลูกมันน่ะ
เอาลูกมันเท่าไหร่เอา28
มี8แม่มันเด้
แม่มัน25ครับ
25โอ้แม่นี่เป็นเต่าแม่ด้วยครับให้ลูกโอ้เหลือเลยว่ะมัน
ยังบ่หมดได้
ให้สักอะไรอีก
อู้เนี่ยอยู่อ้อมอยู่เด้
มีเอาครับครับภาพยางเบิ่งเราเบิ่งเนาะ
อยู่
ทอดได้ครับ
โอ้ตัวแม่สีงามเลยไอ้
ตัวแม่ตัวนี้ สีดำปิดเลยตัวนี้
ครับผมครับตัวนี้สวยตัวนี้สวยใช้ได้อยู่
สีดำนิน ราคาดีครับเนี่ย
ราคาเอา 27,000ครับ
โอ้แม่นี่
โอ้หีดำ
งัวสาวบ่
งัวสาวครับงัวอายุประมาณ15-16 เดือนนี่แหละครับ
โอ้แม่27,000นี่นาเรียนนี่ครับเนี่ยหนังหนาดี
สวยอยู่ครับ
พูด
ไฟหางจังน้อยแต่ว่าบ่ใช่ปัญหานะครับตัวนั้น
ครับ
ครับงัวมันงาม
สร้างหัวเพียง ว่าตาซีนมันฟักได้วะ
งัวงาม ท้องพูนท้องพูนถ่ายดีกกหางไง
ว่าตาซีนมันบ่ขม
อวัยวะเพศสวย โอ้ยขมตัวมันแสบ
บ่หางดอกสร้างผมว่าตาซีนบ่ขมให้มันขมแต่เพียนะ
ครับผมเอา
ให้มันขมแต่เพีย ปลาจินตับหวานๆนี่ หางดอกสร้างฮีแม่มัน ตัวนี้คือสิบ่ขายเนาะมันเฒ่าแล้ว
ครับเอาไว้ก่อน
ตัวนี้เฒ่าแล้ว
ครับเอาไว้ก่อนขายลูกครับ
นางเอาไปพุ่นจะบ่เนี่ย
ครับท้องกี่เดือนวะ เดี๋ยวเธอพี่เธอไอเด้อ
ตรวจไป
ตรวจแล้ว
ตรวจว่าหันบ่
ขอจำง่วงบ่ได้ บอกคอยตอบตรวจ
เอาเช็คเบิ่ง เอาจำได้ไป
จำได้แล้วว่าไม่ตัวนี้
บ่แม่นตัวนี้อันนี้บ่ท้องกันบ่
บ่อายบ่ฮู้กันเลยบ่ได้ตรวจ
โอ้บ่ได้ตรวจตัวนี้บ่ได้ตรวจ
เนี่ย ครับบ่ฝูงบ่ฮู้กัน
มาฝูงมา
ครับ
บัดนี้เปิดราคาไปที่
ตัวนี้เอา 26,000 ครับ
26,000โอ้มันนี่ยาวเนื้อหนังดีเนาะ
ยาวใหญ่ครับมีบือมีลือให้เห็น
ยาวดีมันนี่ยาวดี
ครับ
เนื้อหนังมังสาดี
ครับ
นี่ครับนี่ พุดเขาแหลมปิดเลย
อ้วนข่อยแล้วที่ข้านตรวจดอกข่อยไปขายลูกค้าข่อยอย่าไปเขาเขียงวะ
ตัวเนี้ย
เอาไปให้เพื่อนไปเขียงครับผม
เอาไปเชียงเลยบ่
มันอ้วนโพดมันจะตัดติดยากกันนะ
ยามันติดหนักดิ
ใช่ครับเอาไปส่งเขียง
เท่าใดราคาเชียง
24,000 ครับ
24,000
ล้วงด้วยหมอม้า
ท้อง8 เดือน
ครับ
ดวงเดือนมอมา
ครับ
สูงพอเม็ดบ่นี่
<laughs> หูหูเด้หูภาษาเด้เนี่ย
สูงกว่าเม็ดหนึงเนาะโอ้ยงูหูครับงูหู
หูล่างหูหู
เลี้ยงไว้เนี่ยเด้อพี่น้องตะลิดตนมันจะ
ยังหูเด้
อย่าเห็นไปฉอกไปเชียงเถอะ มันหูดีงวดไทยนี่แม่เนาะนั่นแม่
โอ้มันมาน8 เดือนเนาะ
ท้อง8 เดือนเม็ดหนึงนี่คือสูงประมาณนี้แหละเม็ด20นี่แหละ
หูหูดินี่
120ประมาณนี้เท่าไหร่ราคางัวประมาณนี่
19,000
19,000
19,000แต่ว่างัวอันเนี้ยไปลงรถมาขาบาดจักหน่อยเนี่ย บาดน้อยนึงครับก็แหงกันละแผลแหงกันละ
หมู่นี้ ปล่อยกินหญ้าน้ำขอบหนทางนี่
ครับสงสารมันเลี้ยงเอาไว้ครับ
เขาก็กินไว้ดิมันบ่กินเขาเด้หมู่นี่
อีกเดือนนึงก็
ออก
คลอดลูก
โอ้ครับงัวไทยนี่ครับน่องแซ่บๆเด้ น่องมันหอม
แต่คอยตรวจเมื่อเดือนที่แล้วมัน8 เดือนตอนนี้มันต้อง8 เดือนเครื่องกันละ
เป็นเดือนกว่าเอากะ
ครับผม
ตุลาปลายปีตุลานี่เนาะปลายเดือนตุลานี่เนาะออกแค่พฤศจิกาไหม
ข่อยว่ามันสิ้นเดือนนี้แล้ว
นั่นแหละปลายตุลานี่แหละออกแค่
<laughs> ครับผม หูภาษาแท้
โอ้โง่หูสิคือไปเก็บไว้เด้อพี่น้องอย่าให้เพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็นเฮ็ดเนื้อเด้อนี่
ครับสงสารมันเฮ็ดหยังมัน เลี้ยงเถ่าข้าคอกรถจังซี่ครับผม
เนาะ เลี้ยงเฒ่าตายค่าเจ้าของรถ
เป็นหมู่กัน
ไม่นี่ว่าไปดิ
บาแล้ว
ว่าแล้ว
21,000
หมูในคอกเด้
นะ
หมูนั่นเด้ เราส่งบ่
บ่
ว่าเท่าไหร่
หมื่น
อันนี้ 16,000 บ่
ครับ 16,000 ตัวนี้
โอ้ 16,000 นะครับตัวนี้
16,000
16,000 ผมขอไปไปนะครับเพราะว่าอันบ่ได้ใช้บุตร
19,000
ตัวพูด19,000 ผม19,000ครับเขาไปไปนะครับบ่ได้ใช้บุตร
โอเคเอาพอแล้วว่าอายมันหลายแล้ว
เนาะ
มันงงหมดคนซื้อก็จะงงแล้ว
เอา สิได้พี่น้องเน้นเขามาเบิ่งเอาเนาะ
ครับผม
คือว่าผ้าเบิ่งมื้อนี้ค่าเบิ่งว่าตัวประมาณนี้ราคาส่ำนี้ตัวประมาณนี้ราคาส่ำนี้บ่ได้ลงรายละเอียดเนาะ
ครับ ครับแต่ถ้าคะไซส์อ่ะก็เยอะได้เลยครับผมครับ
ค่าไส้ ถ้าเฮาลงรายละเอียดไปนี่โอ้ยมือนึงก็บ่หมดครับมือนึงก็บ่แล้วนะครับเนาะ
ครับ
เอาครับขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านทุกคนที่เขามาติดตามนะครับก็ขอให้เราๆสวยๆเรื่อยๆขึ้นเสมอเสมอนะพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม เอาช่างจิตลืมต้นละมียังฝากว่าถ่ายคลิป บ่มีก็แล้วไปมีก็ฝาก
ทุกคนล้มก็ลุกนะครับ
มีบ่
สู้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ